ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องมหาเฮงพาม่วน น้องใจแฟนเพจเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ เอาส่งมาให้พี่น้องแบบด่วนๆนะ แนวทางลาวพัฒนาเจ๊เหงียน ตามมาให้แล้วนะคะ มาแล้ว มาแล้ว ผู้ใดรอคอย เกือบเป็นสามตัวแตกสำหรับวันจันทร์ที่ผ่านมา มาแล้วนะคะ อ้าว ก่อนอื่นก่อนจะไปเบิ่งแนวทางกะฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะ เอาคนละไลค์คนละแชร์ ให้เป็นกำลังแรงใจกับเจ๊เหงียนเพิ่นเนาะค่ะเนาะ สิได้คัดเด็ดๆ แนวทางดังๆ มาฝาก FC เฮา ทุกๆ ตัวเลข โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ มื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นขอแตกสี่ตัวผู้เดียวเพิ่นว่า สี่ตัวสามตัว มื้อนั้นฉิวเฉียดกับสามตัว มื้อนี้คัดชุดสี่ตัวเน้นๆ มาให้ แล้วก็ชุดสามตัวเน้นๆ นะคะ ส่วนสำหรับจับคู่ให้ไปเน้นเบิ่งเอา เพิ่นว่า เพิ่นจะขอแตกสี่ตัว แตกสามตัวว่าซั่น มื้อแลงนี่พี่น้อง เอ้า เป็นจั่งใดไปติดตามนำกันเนาะค่ะเนาะ เจ๊เหงียนนะคะ เจ๊เหงียนมาแล้วพี่น้อง อันนี้คือของวันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดที่ อู้ เสียดายหลาย เจ๊เหงียน ข่อยเบิ่งอยู่แอดเจี๊ยบว่าซั่น แต่มันแตกสามตัวเนาะพี่น้องเนาะ นี่ แต่ว่าก็มี 28 พี่น้องนะ มี 28 เป็น 283 จะเข้าสามตัวเลยนะคะ มันออก เอา 5 เนาะค่ะเนาะ มันออก 4528 เออ นี่เพิ่นฟัน 0220 เม็ดเดียว เอา ใครรอชุดสามตัวเจ๊เหงียนคันแข้วหลาย ตามให้แน่แอดเจี๊ยบมาไป นะคะ ใครรอชุดสามตัว แต่ว่าพิเศษสำหรับมื้อนี้เนาะ วันที่ 26 เพิ่นให้มาแล้วพี่น้องนะ 26 หาก่อน 26 อ้าว มาแล้วนะคะ สำหรับเจ๊เหงียน วันพุธที่ 26 กุมภาพันธ์ 2568 เด้อพี่น้องเด้อ จับคู่มาให้ เพิ่นว่าคัดสุดๆ เลย ชุดสี่ตัวพี่น้อง FC ชุดสี่ตัวให้มาสองชุดนะ ชุดสี่ตัวให้มาสองชุดพี่น้อง เบิ่งชุดสี่ตัวของเพิ่น ต้องดูดีๆ นะคะ สำหรับเจ๊เหงียน ต้องเบิ่งคักๆ พิจารณาเอาดีๆ ไม่งั้นจะพลาดนะคะ เพราะว่าเป็นเลขสูตร แต่ว่ามีโอกาสแตก มีโอกาสแตกสี่ตัว วันนี้เอาชุดสี่ตัวมาฝากด้วยนะคะ เพิ่นฟันไปที่ 5613 4623 เจ๊เหงียนนี่ก็สี่ตัวแตกดูดูพี่น้อง รอบนี้เพิ่นเน้นเลยนะคะ เน้นเลย ผู้ใดที่ติดตามเจ๊เหงียนอยู่ มาครบนะคะ ทั้งสามตัว สี่ตัว แต่ว่าผู้ใดอยากได้สองตัว เพิ่นว่าให้ไปจับคู่เอา ให้ไปจับคู่เอา เอา เห็นบ่พี่น้อง 5613 นะคะ 4623 แล้วก็ให้ชุดสามตัวมาพี่น้องนะ เปิดชุดสามตัวมานะ สี่ชุด นี่ชุดที่หนึ่ง 561 มันก็อยู่ในนี่พี่น้อง เบิ่งดีๆ เบิ่งดีๆ ของเจ๊เหงียนนี่ 561 563 นะ ดูดีๆ นะ ของเจ๊เหงียนนี่ อย่าสับสนเด้อพี่น้องนี่ สามตัว เพิ่นคือบ่ตัด 613 พี่น้อง ก็แปลกนะ แต่เพิ่นตัด 561 563 โอ้ นะ มีสี่คู่พี่น้อง มีสี่ชุดพี่น้อง นี่ชุดสุดท้าย นี่ชุดเต็มนะ นี่คือชุดเต็มของเจ๊เหงียน 562 463 ขอสามตัวแตกผู้เดียว คัดเด็ดๆ เลย แต่ว่าเพิ่นบ่ได้จับคู่มาให้ เอฟซีมักคู่ใดจับเอาพี่น้องเด้อ นะ ถ้าชอบ 56 ก็ดู 5613 ก็จะเป็นบนล่างไหม แต่ว่า โอ้ย ข้อยมักชุดสามตัวดอกแอดเจี๊ยบนะคะ นี่พี่น้อง เห็นไปพี่น้อง นี่ของเจ๊เหงียนนะ เพื่อมีโชคมีหมานนำกันเด้อค่ะเด้อ นะ ชุดสี่ตัว ชุดสี่ตัวกับ 5613 4623 561 563 562 463 ชุดสามตัว เพิ่นให้มาจังใดก็ลงจังซั่นเด้อพี่น้องเด้อ นี่เพิ่นให้มาแบบนี้เนาะ จับคู่ก็เอฟซีก็พิจารณาเอา อ่ะ ก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ ทุกท่านนะคะ ใครที่สำหรับถ่ายคลิปเนาะค่ะเนาะ ก็จะเอาขันน้ำมนต์ของทีมงานมาฝากเด้อพี่น้องเด้อ ของวันนี้นะคะ ขันน้ำมนต์มาฝาก เพิ่นมหาเฮงส่งมาให้ ให้เอฟซีเบิ่ง ซองเบิ่งแหน่ เพื่อมีโชคมีหมาน ใครจะไปวันนี้นะคะ นี่ เป็นแบบนี้แหละพี่น้อง ขันน้ำมนต์ มันสิงอแบบนี้บ่ เอฟซี มืดไหม เห็นไหม ชัดไหม ถ้าว่าเป็นแบบนี้ก็คล้ายเลขอหย่างนะ เอามาฝากขันน้ำมนต์ ส่องขันน้ำมนต์ไปนำ มันไปด้านไหน สะท้อนแสงไหม เอาไว้ท่านี่ <laughs> แปดไทยบ่พี่น้อง เฮ็ดจั่งใดนะ ขันน้ำมนต์ว่าซั่นเด้ เพิ่นว่า เอาให้เอฟซีเบิ่งแหน่ ส่งมาวันนี้แหละ เพื่อผู้ใดมีโชคมีหมานนำขันน้ำมนต์เนาะ เนาะ เอามาฝากไปได้นะคะ ไปได้ของวันนี้ นี่เป็นขันน้ำมนต์เด้อ เจี๊ยบ 165 เอามาฝากทีมงานมหาเฮง เอามาฝากเอฟซีเฮา เพื่อผู้ใดที่ติดตามอยู่เนาะค่ะเนาะ อาจจะไปหาค่ากับข้าว เพื่อมีโชคกับขันน้ำมนต์ หลายท่านหลายคนก็อยากจะส่องเอาเอง อันเมื่อกี้นี่ของเจ๊เงียนเป็นสูตรคำนวณ อันนี้ส่องเอาพี่น้อง เบิ่งดู พิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ ขันน้ำมนต์ เพื่อมีโชคมีหมานนำขันน้ำมนต์พี่น้อง ของทีมงานมหาเฮงวันนี้เลยเอามาฝากท้ายคลิป ท้ายคลิปแล้วผู้ใดที่ติดตามทีมงานมหาเฮงอยู่ก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ เด้อพี่น้องเด้อ นะ ขอบคุณแนวทางจากเจ๊เหงียนด้วย อันนี้ก็มหาเฮงเพิ่นส่งมาให้เอฟซีเพิ่นเนาะ เพื่อได้ค่ากับข้าวว่าซั่นว่า เอาเบิ่งเอาเด้อ ขันน้ำมนต์นี่ เจี๊ยบ 165 บ่ได้เขียนให้ แต่ว่าให้เบิ่งขันเอานะคะเนาะ พิจารณาเอา เอามาฝาก ก็ขอบคุณทุกๆ ไลค์เลยนะคะ ทุกๆ ไลค์ ทุกๆ แชร์ ทุกๆ คอมเมนต์ ใครเห็นคลิปนี้ก็ขอให้เฮงให้ปังให้รวยทุกท่านนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ เฮงปังรวยทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ลาไปพร้อมกับขันน้ำมนต์นี่แหละพี่น้อง นะ เอาเบิ่งคักไป ย่านเพิ่นบ่เห็น คล้ายกับ 20 เนาะ 20 หรือ 80 นี่ เอาเบิ่งเอาพี่น้อง สวัสดีค่ะ